ชมวิวนะคะ บริเวณจุดชมวิวริมแม่น้ำโขงค่ะ มาเบิงมาเบิงแม่น้ำโขงว่าจะขึ้นงามส่ำใดค่ะ มายายค่ะไป จุดชมวิวริมแม่น้ำโขง ขึ้นไปนะโอ้ยน้ำไม่ขึ้น น้ำไม่ขึ้น
หมู หมู
พี่น้องน้ำบ่ขึ้นปีนี้แต่เก้านี้น้ำน้ำจะเพียงทีเลยนะคะแต่เก้าน้ำจะเพียง เสาปูนเลยนะคะ ปีนี้น้ำบ่ขึ้นค่ะ น้ำโขงไม่ขึ้น แต่มีสีขุ่นๆค่ะ พี่น้อง นานี่สีขุ่นแต่ว่านาแล้งเมษานี่จะสีมรกตค่ะ นี่คือ นี่คือแม่น้ำโขงค่ะ
ฉันงูมางูไหน
นี่คือจะเป็นดอนนะคะ เป็นดอนก็คือของประเทศลาวนะคะ ในตรงดอนนี่จะเป็นของประเทศลาวนะคะ ของสาธารณประชาธิปไตยประชาชนลาว
ไหน
แต่ฟังทั้งนั้น ฟังทั้งนั้นอีกฟังทั้งนั้นจะเป็น
ไหน
จะเป็นปราสาทหินค่ะ ปราสาทหินยายเคยขามไปเบิงอยู่งามงามเป็นปราสาทหินเหมือน คือเขาพนมรุ้งนี่แหละค่ะ แต่ว่าก็มันบ่ใหญ่ปานใดนะคะ เป็นปราสาทหินนะคะข้างนั้นหนูยิ้มหนูยิ้มอย่าไปปีน นี่คือสำนักงานเทศบาลชานุมานนะคะงามบ่คะงามบ่สาธา ศาลาจุตลมุข มองมีแข่งเฮือนะคะยังมีเทศกาลแข่งเฮือเต็มไปเบิดค่ะ ถ้าแข่งเฮือนี่คือประชาชนเขาเจ้าชาวบ้านกลุ่มเขาเจ้ามาเต็มเบิดเลยค่ะเดี๋ยวนี้ เต็มเบิดเลย เอ้ามีวัวด้วย มีเลี้ยงวัวด้วย มีงัวนำ เขาเจ้าเลี้ยงงัวนำค่ะ แต่โซนนี้ก็เป็นโซนริมแม่น้ำเขาเจ้าก็หาตึกเบ็ดตึกมองตึกแหขายนี่ปลาโขงค่ะ ปลาโขงที่แซ่บที่สุดก็คืออำเภอชานุมานนะคะ ปลาโขงที่อร่อยที่สุดก็คืออำเภอชานุมาน เนื้อหอมหวานจะบ่ข้าวนะคะปลาน้ำโขงแหล่งนี้ มันมีแร่ธาตุต่างๆค่ะ นี่คือศาลา สำนักงานนะคะ อันนั้นก็คือดอนดอนของเมืองลาวได้ค่ะบ่แม่นของเฮานะคะ ดอนตรงนั้น ดอนตรงนั้นเป็นของเมืองลาวค่ะ ของเมืองลาวเฮาของเมืองลาว ของประเทศลาวนะคะ นี่ก็คือแม่น้ำโขง กว้างใหญ่ไพศาลค่ะ แต่น้ำจะเป็นสีขุ่นๆน้ำบ่งามนะคะพี่น้อง น้ำบ่งามค่ะยามนี้น้ำบ่งามปานใด ยัง ยัง <laughs> ย่านอยู่ โอ้ยย่านหันมาหันมา เอาเอาเอายืนยืนเอายืนเลยนะไปเอาร้องเพลงร้องเพลงบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายยิ้มสวยยิ้มสวย ยิ้มสวยบ๊ายบาย อยู่ตามงามงาม
ยายนั่งเร็ว
สวยมากเลยมาพี่ สวยมากเลย สวยมากเลย โอ้โหเราหางด้วย ดูตาล ดูตาลดังสู้ซ่า ดูตาลดังสู้ซ่า ตาลดังสู้ซ่าสวยมากเลยสวยมากเลยดูตาล